สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างไพ่ใบแรกเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ราชินีถือไม้เลยนะครับบางคนอาจจะคบอาจจะดิวอาจจะดูอยู่กับคนธาตุไฟเมษสิงห์แล้วก็ธนูคนธาตุไฟนั่นเองนะครับอาจจะมีแนวโน้มของความรู้สึกที่คุณอาจจะมี passion มีความรู้สึกมีความกระตือรือร้นกับในเรื่องของการที่อยากจะมีความรักความสุขความสมหวังกับในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ดีงามที่เราอยากจะไปสู่ความสำเร็จกับในเรื่องของความเป็น successful กับในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้นนั่นเองนะครับเราสามารถที่จะมีเสน่ห์ในการดึงดูดใจมีความรู้สึกที่ทำให้เกิด passion ที่เขาอยู่ใกล้เรานะครับหรือติดต่อกับเราแล้วมีความรู้สึกอยากมีความคะนึงหามีความรู้สึกดีๆเหมือนเรามีเสน่ห์เมตตาอยู่ในตัวนะครับทำแล้วมันมีโอกาสที่เขาจะแบบเอ็นเอียงมาทางเราดีขึ้นนะครับเปิดรับเปิดกว้างกับเราดีขึ้นมีแนวโน้มของความรู้สึกที่เขากับเรานั้นจะมีโอกาสที่จะปรับความรู้สึกกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เข้ามาหากันได้ดีขึ้นจากไพ่หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยแปลว่าเราอาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามากับในเรื่องของความรู้สึกที่ทำให้มีข่าวดีนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าเรามีแรงดึงดูดมี passion ที่ดีเลยทำให้สิ่งต่างๆนะครับที่มันเกิดขึ้นมันมีโอกาสที่จะพัฒนาและเติบโตไปข้างหน้าได้อย่างดีมากขึ้นมันเป็นอะไรที่เป็นเหมือนมนต์เสน่ห์ที่เราไม่ต้องไปทำ พิธีกรรมไม่ต้องไปทำอะไรเลยแต่อย่างน้อยเราแค่ทำสิ่งที่เราเป็นตัวของตัวเองนะครับแล้วก็พยายามปรับอะไรเล็กๆน้อยๆมันก็ดูดีมีเสน่ห์ในตัวของเราเองนะครับคนเรามีเสน่ห์ในตัวของตัวเองนะเพียงแต่เราก็ต้องบริหารเสน่ห์ให้เป็นด้วยเพื่อจะได้มีในเรื่องของการตอบรับตอบโจทย์และมันเป็นอะไรที่เป็นเสน่ห์และยั่งยืนได้มากขึ้นเราอาจจะต้องพยายามกลับมาดูตัวเองทด เขาเรียกว่าอะไรรักตัวเองให้มากขึ้นเพื่อเราจะได้มีพลังงานกับการมีความหวังสิ่งใหม่ๆดอกทานตะวันเนี่ยมันหมายถึง สัญลักษณ์ของความหวังการเริ่มต้นแล้วก็สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่มันดีงามนะครับความสำเร็จส่วน ดอกกุหลาบเนี่ยที่ขึ้นเนี่ยมันก็หมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่เขากับเรามีต่อกันมันเป็นสัญลักษณ์ของความที่รู้สึกในเรื่องของการแสดงออกส่วนไม้เท้าตรงเนี้ยมันก็คือ passion มันก็คือความกระตือรือร้นกับความรู้สึกที่เขากับเรามีต่อกันมากขึ้นนั่นเองส่วนหนึ่งถ้วยมันคือการเปิดรับมันคือการได้รับโอกาสสิ่งใหม่ๆถ้าเราเปิดรับถ้าเรายอมรับทุกอย่างมันก็จะ open ใช่ไหมครับแล้วเราก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามาแบบก้าวกระโดดเลยเหมือนกับความสัมพันธ์มันก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับเขานั้นเติบโตแล้วก็พัฒนาได้อย่างดีมากขึ้นนั่นเองนะครับอิทธิพลใต้สำรับเนี่ยเป็นไพ่สองไม้สองไม้แปลว่าตัวเราเองเนี่ยที่กำลังอดทนกับการรอคอยกับในเรื่องของสิ่งที่เราอยากจะได้เช่น commitment เอ่ยการที่เขาหันกลับมาใส่ใจมาดูแลหรือมา เติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเราเนี่ยมันมีโอกาสมันมีแนวโน้มค่อนข้างสูงขึ้นนะครับเพราะว่าเราอาจจะมีการได้รับการยอมรับการเปิดใจที่ดีจากไพ่หนึ่งถ้วยมันก็เลยเป็นสัญญาณที่เราสามารถที่จะเติบโตและพัฒนาได้มากขึ้นนั่นเองนะครับและใครที่เป็น long distance relationship อาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการที่อาจจะดูไปไปมามาหรืออาจจะดูยังไม่ค่อยตอบโจทย์อาจจะดูนิ่งดูเงียบไปบ้างมันทำให้เรามีในเรื่องของการแบกรับในเรื่องของภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกที่มีต่อกันจึงทำให้เราอาจจะกำลังคะนึงหาคิดเยอะคิดมากนิดนึงวิตกกังวลหน่อยนึงอะไรแบบเนี้ยปัญหามันจะเยอะนิดนึงแต่ให้คุณเข้าใจไว้ว่า long distance เนี่ยมันเป็นความรักที่เป็นทางไกลมันเป็นความรักที่อาจจะแบบต้องให้เวลาแล้วก็ให้การเชื่อใจค่อนข้างสูงมันอาจจะดูนิ่งไปเงียบไปบ้างเพราะคนเราเนี่ยเวลาติดต่อสื่อสารโดยการที่เราอาจจะไม่ได้มีโมเมนต์มีความรู้สึกร่วมกันเนี่ยนะครับเหมือนเหมือนการที่เราได้รับโอกาสจริงๆที่เหมือนกับคู่ครองคนรักคนอื่นๆน่ะที่เขาอยู่ด้วยกันน่ะมันก็อาจจะเหมือนไปไปมาๆมีความรู้สึกที่อาจจะดูไม่ต่อเนื่องนะครับอะไรแบบนี้บางครั้งเราก็เจอกับภาวะของความยุ่งยากใจบ้างความรู้สึกที่อึดอัดใจบ้างความรู้สึกที่เขาไม่ว่างบ้างแล้วเราก็จะมีจินตนาการมีความคิดที่อาจจะดูอาออกนอก ความเป็นจริงไปมากก็ได้เช่นกันดังนั้นเนี่ยคือใครที่เป็น long distance เนี่ยก็อาจจะต้องพยายามเข้าใจแล้วก็พยายามหารูปแบบความรักความสัมพันธ์ให้เรากับเขานั้นกลับมาสานติดกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยการที่เราอาจจะต้องเปิดใจและยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างและอาจจะต้องพยายามเคลียร์ความรู้สึกที่มีต่อตัวเองอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่เราจะได้มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับในเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนใครที่อยู่ด้วยกันนะครับโอกาสดีๆความรู้สึกการติดต่อการสื่อสารจะเริ่มเข้ามากระชับความสัมพันธ์กันได้ดีขึ้นแต่ว่ามีไพ่เด็กถือเหรียญต้องค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยกับในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อกันเราอาจจะต้องพยายาม ก้าวข้ามผ่านในเรื่องของความรู้สึกบางครั้งการที่เรากับเขาอาจจะอยู่ด้วยกันหรืออาจจะมีการติดต่อมีการสื่อสารกันค่อนข้างแบบเยอะใช่ไหมครับแล้วเราอาจจะดูมีช่องว่างในบางครั้งที่อาจจะดูเหมือนกับว่าเขานิ่งไปบ้างเขาเงียบไปบ้างหรือเขามีความรู้สึกเหมือน ห่างๆเราไปบ้างแหละแต่เท่าที่ดูไพ่ยังไม่ได้บอกว่ามันมี third party หรือไม่ได้แบบเหมือนกับเขาอาจจะแบบอะไรมากมายนะครับผมก็ไม่รู้เพราะว่าไพ่ไม่ได้ขึ้นมาในลักษณะของการเป็นเอ่อ toxic relationship ขนาดนั้นแค่อาจจะดูเหมือนกับมีความรู้สึกที่ยังคงต้อง balance สมดุลในเรื่องของภาวะจิตใจและก็อาจจะต้องพยายามติดต่อสื่อสารในเรื่องของการเคลียร์กันหรือดูกันในลักษณะของการให้โอกาสกันและกันนะแล้วก็พยายามเก็บเล็กผสมน้อยกับในเรื่องของ moment ความรู้สึกพยายามดึงดูดใจเขาด้วยวิธีที่เราอาจจะต้องเอ่อทำให้ตัวเองดูดีมีคุณค่ามี passion ที่ทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีอย่างที่บอกไปข้างต้นว่าเราต้องดึงดูดใจเขาด้วย passion ของเราที่ดีเนาะอะไรประมาณนี้ส่วนอะไรที่ต้องการในเรื่องของความชัดเจนนะครับ คิงถือดาบเราอาจจะต้องพยายามเข้าใจในบริบทของความรักความสัมพันธ์อย่ากดดันจนเกินไปเราก็ต้องพยายามอย่าบีบจนเขาไม่มีทางออกอะเอาง่ายๆบางครั้งเราก็ต้องเหมือนกับเคยได้ยินไหมครับว่าเวลาเราจะตีแมวอะ แมวอะจะไม่ได้ จะไม่ได้แบบเหมือนกับว่าเอ่อเวลามันจนมุมอะนะครับมันอาจจะทำให้แมวนั้นสู้กับเราได้หรือวิ่งเข้าหาเรานะครับดังนั้นเราก็จะเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยเราควรจะต้องหาทางออกให้เขาได้ด้วยไม่ใช่ว่าแบบกดดันและล้อมกรอบเขาตลอดเวลานะครับเนาะเราก็ต้องพยายามให้ทางออกหรือให้อิสระในการตัดสินใจมันถึงจะเคารพในการตัดสินใจมากกว่านี้มันก็จะทำให้เราได้รับการเปิดรับเปิดโอกาสดีๆนะครับแล้วมันก็จะทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์หรือความรู้สึกที่เขากับเรานั้นมีความห่างเหินหรือความรู้สึกที่ไม่สอดคล้องกันก็น่าจะกลับมามี passion ที่ดีแล้วก็เริ่มต้นกับความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งมีไพ่เด็กถือถ้วยนะครับเด็กถือถ้วยขึ้นมาก็แปลว่าเราอาจจะต้องแบบมองโลกในแง่ดีมากขึ้นเพราะว่าถ้าเรายังเลือกเขาเราก็จำเป็นต้องมองโลกในแง่ดีนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะการเรามองโลกในแง่ร้ายเนี่ยบอกเลยว่ามันจะทำให้เราไม่มีความสุขจริงๆแล้วอ่ะคุณก็แค่อดทนกับความรักมันอาจจะไม่ใช่ความรักในสิ่งที่คุณต้องการมันคือความอดทนดังนั้นเนี่ยบอกไว้ก่อนว่าการอดทนเนี่ยมันมีขีดจำกัดเราอย่าอดทนแบบ แปดแสนน่ะไม่ได้นะครับเราความอดทนเนี่ยมันต้องมีเหตุผลรองรับด้วยว่าถ้าเราจะอดทนกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันต้องมีอนาคตมันต้องมีอะไรที่มันสามารถที่จะเป็นไปได้หรือเขารักเราเรารักเขาเราถึงจะพร้อมที่จะอดทนแต่ไม่ใช่ว่าสีทนได้อดทนทุกอย่างนะครับมันจะกลายเป็นการแบกภาระจนเกินไปแล้วเราจะรู้สึกเหนื่อยและเราจะไม่มีความสุขดังนั้นอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันมากเกินไป นะครับ ให้เราพยายามวางมันลงไป แล้วก็ค่อยๆตัดสินใจโดยการที่เราอาจจะต้องนิ่ง แล้วก็เงียบ แล้วก็เฟดตัวออกมาสักพักหนึ่ง แล้วดูปฏิกิริยาของเขานะครับ ว่าสิ่งที่ตอบรับมันเป็นยังไง judgment ถ้าเขาหลุดออกจากเราไป มันอาจจะทำให้รู้เลยว่าเขาอาจจะไม่ใช่คู่ของเรา แต่ถ้ามันมีโอกาสที่จะคลี่คลายสถานการณ์ แล้วทำให้เขาอยากจะกลับมาติดต่อกับเรา หรือเข้าหาเราเพราะเรามี passion ที่ดี มันก็จะดึงดูดให้เขานั้นกลับมาชอบเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะลงเอยกันได้อีกครั้งหนึ่งเนาะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ พยายามมองโลกในแง่ดีให้มากขึ้น แล้วก็พัฒนาตัวเองให้มากขึ้น แล้วเราจะเป็นต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีได้ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ